เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับในวันนี้เราก็ได้ทำการเริ่มเล่น ID ใหม่กันนะครับทุกคนก่อนอื่นเรามาตั้งชื่อกันก่อนเลยนะครับสำหรับ ID ใหม่เราก็ต้องเปิดศักราชใหม่โดยการตั้งชื่อที่แบบ เฟี้ยวๆหน่อย นั่นก็คือนี่เลย เราจะบ่งบอกว่าเราเป็นสายฟรี e-sport อย่าตีเราเลยนะครับทุกคน ก็ สำหรับ ทำไมนะครับถึงมาเล่น ID ใหม่ก็คือ ล่าสุดที่เราเล่นไปก็คือ ID บินดุใช่ไหมทุกคนก็คือผมใช้ ruby มั่วซั่วไปจนหมดนะ จนแบบมันไม่มี ruby เก็บไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนแล้วก็มันไม่ได้อะไรตอบแทนมาเลยนะมันเล่นต่อไม่ไหวนะผมก็เลยบิดมา แล้วก็มาสร้างเป็น ID นี้นะครับทุกคนก็ ID นี้ก็เริ่มจากศูนย์เลยนะไม่มีแบบตัวแบกเลยนะเนี่ยเห็นปะก็เริ่มสร้างใหม่เลยแล้วกันนะทุกคน ก็สำหรับ ที่มาทำซีรีส์นี้ก็คืออยากแบบลองดูกันหน่อยว่าเราจะ เริ่มจากศูนย์เนี่ยเราจะเล่นได้ขนาดไหนแล้วก็ผมจะพยายาม ไม่แบบมือลงมือลั่นไปยัดกดรูบงกด ruby แล้วนะครับทุกคนเพราะว่า ซีรีส์นี้ผมจะจริงจังแล้วนะทุกคนก็แบบจะพยายามเล่นให้เต็มที่นะ สำหรับ ID นี้นะเป็นสายฟรีด้วยนะครับทุกคน ก็ไม่รู้นะว่ามันจะแบบโหดได้ขนาดไหนแต่เราจะพยายามเล่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอัพขั้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็คือแบบ สูตรของผมก็คือแบบ เล่นยังไงก็ได้ให้เก่งกว่าเมื่อวานนะ ถ้าเล่นแต่วันนี้เราเล่นวันแรกไงแล้วก็เก่งเท่าไหนก็ได้ โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับวัน เอาละครับทุกคนก็กดไปเลย ด่านที่1ก็สำหรับ ซีรีส์นี้นะก็ผมจะพยายามลงคลิปให้ได้บ่อยๆแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ ผมจะพยายามลงแบบ ให้ได้แบบ แทบจะบ่อยมากที่สุดแล้วกันนะให้มันแบบคลิปมันต่อเนื่องกันด้วยนะครับทุกคนแบบผมจะไม่พยายามแบบ EP แรกแบบเลิกจบเวลนี้เท่านี้แล้วแบบ EP 2แบบโดดไปแบบป้ายยูเลยอย่างเงี้ยผมจะไม่ทำแบบนั้นนะเพราะว่า มันจะไม่เป็นการต่อเนื่องแล้วแบบทุกคนถ้าเกิดใครแบบผู้เล่นใหม่เผื่อเข้ามาดูเกมนี้ไงก็ จะได้รู้ว่าการ อัพระดับไปเรื่อยๆมันจะเป็นยังไงแล้วก็เพื่อ ให้มันแบบไม่ก้าวกระโดดเกินไปมันจะดูคลิปไม่สนุกนะทุกคนถ้ามันแบบเปิดมาแบบ EP 2ผมอาจจะมีตัวแม็กอย่างเงี้ยโอ้โหแบบไม่รู้เลยว่าเอามาจากไหนอะไรยังไงนะผมจะพยายามแบบ เล่นช้าๆนะไม่ต้องรีบมากนะไม่ซีเรียสอะไม่รีบด้วยทุกคนสำหรับ ID นี้นะแบบเล่นชิวๆอะ แบบแข่งกับตัวเองนะ ID นี้ผมจะไม่แข่งกับใครเลยแข่งกับตัวเองพอแค่นั้นนะ เราก็ชนะแล้วนะทุกคนถ้าเราแข่งกับตัวเองนะเพราะว่า ก็ต้องดีกว่าเมื่อวานนะสำหรับ ID ของผมก็คือเท่านี้แหละแค่นั้น โอเคเดี๋ยวเรามาทำการมันก็ได้ตัวใหม่มานะตัวให้สุ่มเป็น เจสสิก้า เอเจนต์แดงแต่เป็นร่างกีกี้ เดี๋ยวขอดาวน์โหลดทรัพยากรสักครู่ เดี๋ยวเจอกันตอนดาวน์โหลดเสร็จนะ เอาละครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็ได้เรา ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มันก็แจกนี่โหใครที่เริ่มเดือน collabo นะก็จะมีตัว collabo แจกฟรีเพื่อเอามาแบกในการไต่ stage หลักนะครับทุกคน ก็ EP แรกเราก็ไม่มีอะไรมากน่าจะไต่ stage หลักกันชิวๆนะ โอ้โหแล้วเสียงรถใครมันท่อดังขนาดนั้นอะ โอ้เฮียพอแล้วมั้ง ดังอะไรขนาดนั้นครับเนี่ย โอเคครับทุกคนก็ โหยหมุนนานเลยเพราะว่าตอนนี้มันกำลังจะ4 ทุ่มนะ มันก็เลยมีหมุนเล็กน้อยเพราะว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรเกือบทุกวันน่ะ ก่อนจะ4 ทุ่มมันก็จะหมุนอย่างเงี้ย ล่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแจกอะไรบ้างก็เป็นตั๋วกาชา5ใบแล้วก็ตรงนี้แจกเป็นขนนก100ขนนะ แล้วก็จะมีนี่เลยเคียวจุ ตัว collabo แจกฟรีนะครับทุกคน อ่ะก่อนจะไปเริ่มอะไรเลยขอหยอดก่อน5ใบถ้าได้ก็คือว่าแบบ ID นี้จะเฉิดฉายในทันทีเลยแต่ถ้าไม่ได้ก็ เดี๋ยวหาตัวมาเปิดอยู่ดีอะไปครับทุกคนมาครับมาดูกันนะว่า5ใบแรกในเปิดซิงเลยนะ5ใบตั๋วแบบสุ่มครั้งแรกเลยการใช้ตั๋ว ว่าจะได้อะไรโอ้โหล็อกเก็ต ชาร์โอเค ผมบอกเลยนะว่า ยัดให้ตัว collabo อย่างเดียวครับตัวเนี้ย ไป ตัวแบกของเราเราก็จับมัน โอเค จงถูกกลืนกินซะ มา ถือว่าเอามาเป็น อะไรให้กับตัวแบก collabo เราเลยนะกันนะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนจะไปตายด่านขอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นำเพื่อนำโชคสักนิดนึงก็เอาเป็นรูป นี่แล้วกันนี่ น่าจะเฉิดฉายนะสำหรับรูปนี้ผมคิดว่า ก็สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นมือใหม่นะก็แนะนำให้เล่นตามเคสเนี่ย เคสพิเศษนะ เล่นตามเลยนะเล่นตามอันนี้ไปนะเพราะว่ามันจะทำให้เราได้รูบงรูบี้อะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะ ก็คิดว่า น่าจะแบบ เล่นได้ง่ายขึ้นนะพอเราเล่นตามเคสหลักเคสพิเศษนี้ไปใช่ไหม เราก็จะได้ควบคู่ไปกับนี่เลยภารกิจผู้เล่นใหม่ ของ7วันนะก็แน่นอนมันได้ควบคู่กันอยู่แล้วชิวๆ แล้วก็ ควบคู่กันอีกก็คือภารกิจ กดมาตรงภารกิจนะ นี่นะก็จะมีของแจกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะภารกิจรายวันก็พยายามทำนะนี่เคลียร์ stage หลัก3ครั้งเดี๋ยวเราไปทำกันก่อนเลย เคลียร์3ครั้งนะก็อีก2ครั้งก็คือเคลียร์ด่านนี้ไป let's go มันก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ถ้าเราเล่นเดือน collabo นะ เราจะมีตัวแบกก็จะตบชิวๆอ่ะ ดูดิ ทีเดียวร่วง นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย เห็นไหม ก็เราปล่อยตัวไปเยอะ จะได้จบไวๆนะครับ เอาละนี่เลย โอเค ก็สำหรับการวางแผน ID นี้นะ ผมจะพยายามดอง ruby ไปสักเดือน 10 นะ ก็คือเดือนที่มันเป็น collabo เดือน 10 น่าจะเป็นเดือนที่มีเกียร์ collabo นะ แล้วก็จะเป็น 7 ดาว เป็น 7 ดาวโดนแน่นอนนะ ผมจะดองไปเดือนนั้นนะ เพราะว่า ผมคิดว่าแบบ ID ใหม่ๆอ่ะ ต้องการเกียร์แบบโดนแน่นอนเยอะสุดเลย เพราะว่าการเริ่ม ID ใหม่มันก็ต้องแบบมีเกียร์ที่โหด เป็นเกียร์โดนแน่นอนที่ดีนะทุกคน ก็คือแบบน่าจะคุ้มที่สุดนะ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นสมบัตินะ ก็เก็บให้ได้ 100% ทุกอันนะช่วยอะไรเราช่วยเราเยอะนะครับทุกคนสำหรับสมบัติ อ่ะ อีกด่านหนึ่งนะครับทุกคน ไปกันเลย ก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะได้สักกี่ ruby นะ แต่ถ้าเกิดได้ไม่ได้ถึง 7,000 ก็อาจจะสุ่ม แต่ถ้าไม่ได้ก็ 3,000 แค่ 3,000 นะครับทุกคน พอเราสุ่ม 3,000 เสร็จปุ๊บ ก็ดองไปถึงเดือนธันวา ถ้าเดือนธันวาได้อีก 3,000 เราก็เปิด 3,000 อีก 3,000 ตอนเดือนธันวานะครับ เราก็จะได้เกียร์คริสต์มาสมาใช้ด้วยนะ แล้วก็ฟุกแบบได้เกียร์โดนแน่นอนมาด้วยตอนเดือนที่ 10 นะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ชิ้นก็คอยดูติดตามเอากันครับสำหรับ ID นี้นะ แล้วก็ซีรีส์นี้ ว่าเราจะเกลือหรือจะดีดวงดีขนาดไหนนะ ก็ผมจะเล่นแบบยาวๆไปเลยนะครับสำหรับซีรีส์นี้ก็ จะจบซีรีส์นี้จะจบเพื่อเมื่อตอนที่ผมขึ้นลีกตำนานนะ ถ้าเกิดยังไม่ขึ้นลีกตำนานผมไม่มีทางบิด ID นี้แน่นอน 100% นะ ผมไม่บิดแน่ โอเค เดี๋ยวเราผ่านด่านอีกนะ สักหน่อยอีกสักหน่อย ติดลมติดลมนะทุกคนก็ ตอนนี้ผมเล่นเป็นวันอาทิตย์นะ ก็ 3 ทุ่มกว่าละ ก็บอกไว้เลยนะว่ามีเวลาเล่นอีกไม่มากนะ ก็ผมจะไต่ stage หลักไปเรื่อยๆนะสำหรับช่วงนี้ก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งก่อนจะอัปเดต 4 ทุ่มเนี่ย พยายามไต่ stage หลักไปเรื่อยๆนะ อัพเลเวลอะไรไปต่างๆนะ ผมจะพยายามอัพไป นี่เลย โอเค ก็ตอนนี้ก็เคลียร์ stage หลักอีกครั้งหนึ่งนะ ก็จะเสร็จเคสอีกเคสหนึ่งแล้ว ภารกิจต่างๆ เราก็แบบทำง่ายๆนะ มันแบบเป็นภารกิจแบบ basic อะเคลียร์ stage หลัก อัพเลนผสม ranger อัพป้อม อัพอะไรต่างๆ เยอะแยะง่ายๆ สบายๆนะสำหรับเคสพิเศษ เคสพิเศษนี่ได้ 1,000 ruby เลยนะทุกคนก็บอกไว้เลยว่าเฉิดฉายกันแน่นอน ส่วนผมจะสุ่ม collabo ไหมก็เดือนนี้น่าจะสุ่มนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะสุ่มตอนไหน อาจจะแบบสักวันหนึ่งหรือจะรอจนกว่ามันจะแบบ เป็นตู้คู่เทพนะเดี๋ยวรอเป็นตู้คู่เทพก่อนละกันผมจะมาสุ่มละกันนะทุกคน ก็ตอนนี้เราก็ต้องดอง ruby ไปก่อนเอ้ยไม่ใช่ดองตั๋วกาชานะแล้วก็ ruby ด้วยดองไปควบคู่กันไปนะสำหรับ ทั้ง ruby ทั้งตั๋วกาชาแต่ ruby เราจะดองยาวๆไปจนถึงเดือนที่10เลยนะ อ่ะเอาละเดี๋ยวเรามาดูภารกิจอะไรที่มันบอกเราให้ทำเนี่ย เราก็ทำกดตามมันไปนะ นี่ อันนี้เราก็เสร็จอีกภารกิจพิเศษต่อไปผสม ranger แล้วก็ นี่มีกบเนี่ยแล้วก็เอากบ ดาวเดียวเนี่ยยัดเข้าไป นี่ ยัดเข้าไปให้กับตัวแบกของเราก็คือตัวแจกฟรี collabo นะ ยัดไปเลย แล้วเราก็จะได้เสร็จภารกิจนะโอเคอันนี้อะไรอีกอะ โอเคไม่เป็นไรเรารับมาแล้วก็ต่อไปอัปเกรดป้อมปราการนะ เราก็อัพเลย all in ไปเลย9เลเวล9โอเคแล้วก็กดกลับมาหน้า stage หลักนี่เราก็เสร็จภารกิจอีก1อัน ต่อไปนะครับรวบรวมสมบัติ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะรวบรวมสมบัติแล้วก็เล่นไปผ่านด่านมันก็จะได้มานะมัน drop ง่ายนะช่วงแรกๆอ่ะ เอาละก็ประมาณนี้นะสำหรับ ID เปิด ID ซีรีส์ใหม่สำหรับ สายฟรีนะครับทุกคนก็ใครที่จะเล่นด้วยกันแล้วก็ add กันมาได้นะสำหรับซีรีส์นี้ผมก็ จะไม่มีทางบิดทุกคนไปไหนอีกแล้วนะครับอย่างแน่นอนเพราะว่าผมจะพยายามเล่นอย่างเต็มที่ สุดความสามารถ แล้วก็จะอัปเดต ให้ได้บ่อยๆแล้วสำหรับ ID นี้นะ ก็ยังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายที่ผมจะทำในซีรีส์นี้นะใน ID นี้ด้วยนะครับทุกคน ก็แบบเป็นแบบเขาเรียกว่า basic การเริ่มต้นใหม่ของ LINE Rangers เลยแล้วกันเพราะว่า ผมจะแบบเอาทุกอย่างที่ผมรู้อยู่ในหัวของผมเนี่ย เอาเกม LINE Rangers ที่ผมเรียนรู้มาทั้งหมดเป็นระยะเวลาหมื่นกว่าปีเนี่ย มาบอกทุกคนนะในซีรีส์นี้ ก็เตรียมตัวรับชมกันเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแรงกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน เจอกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้ ไปละเจอกัน